สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูมดนะคะในการติววิชาสังคมนะคะ ในชุดที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนไปนำชีตมานะคะ แล้วก็เปิดไปชุดที่ ยี่สิบแปด กันนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนเปิดชีตแล้วนะคะ ก็มาดูที่คำชี้แจงกันค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกว่าภูมิปัญญาต่อไปนี้นะคะ เป็นของคนในภาคใดนั่นเองนะคะ ภาคใดของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเขากำหนด อ่ะ ขอเป็นสีก่อน ซึ่งเขากำหนดภาคมาให้นะคะ ก็มีภาคเหนือ ภาคกลาง อีสาน แล้วก็ภาคใต้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นภาคในประเทศไทยนั่นเองนะคะ อ่ะ ภาคในประเทศไทย คราวนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือนะคะ ให้นักเรียนไปหาข้อมูลนะคะ ที่เกี่ยวกับภูมิปัญญาเหล่านี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าภูมิปัญญานั่นเองนะคะ ภูมิปัญญาคืออะไร ภูมิปัญญาก็คือสิ่งที่คนในท้องถิ่นนะคะ ร่วมกันทำนะคะ อาจจะเป็นเกิดจากวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็สร้างเป็นภูมิปัญญาขึ้นมานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งนามธรรม รูปธรรมก็ได้นะคะ นั่นก็คืออาจจะเป็นการฟ้อนรำ หรืออาจจะเป็นสิ่งของที่ทำกันขึ้นมานะคะ อ่ะ คราวนี้ อ่ะ ตัวอย่างเช่น เดี๋ยวให้ตัวอย่างไปหนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งเขาบอกว่าหมอลำ หมอลำเนี่ยก็จะเป็นการที่แบบดีดสีตีเป่านะคะ ซึ่งนักเรียนลองเดาสิคะว่าเป็นของภาคอะไร หมอลำนะคะ ก็คือเป็นของภาคอีสานนั่นเองค่ะ อ่ะ ภาคอีสานใส่ภาคลงไปด้วย ภาคอีสานนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งก็คือภาคนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทิศที่เราเรียนมาเลยนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะคะ ก็คือภาคอีสานนั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะตอบว่าอีสานเฉยๆก็ได้นะคะ ครูไม่ว่าเนาะ อ่ะ ข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนลองไป อ่า หาดูนะคะ หาความ หาความหมายว่าภูมิปัญญาของแต่ละภาคเนี่ยมันเป็นของภาคใดนะคะ เช่นการแสดงมโนรา การฟ้อนเงี้ยว หรือการสานกระติบข้าว บุญบั้งไฟ บุญผเวท บุญข้าวจี่ ลิเก โปงลาง หรือการทำผ้าบาติกแบบนี้นะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ แล้วก็ทำส่งคุณครูด้วยนะคะ ต่อไป อ่ะ ไปชุดต่อไปเลยด้วยความรวดเร็วนะคะ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด สาม ชุดเนาะ มาดูชุดที่ ยี่สิบเก้า กันค่ะนะคะ มาดูที่คำชี้แจงนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนดูปฏิทินปีนี้แล้วตอบคำถามนั่นเองนะคะ อ่ะ ปฏิทินปีนี้นะคะ ในโทรศัพท์ก็มีนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้เนาะ เออ คราวนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาให้ทำอะไร อ่ะ เขาให้ บอก ต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่ง อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้คุณครูมดเคยสอนไปแล้วในคาบแรกด้วยซ้ำนะคะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันก่อน เผื่อนักเรียนจำไม่ได้นั่นเองนะคะ อ่ะ มาค่ะ ในเรื่องของวันเดือนปี ทบทวนกันเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง พูดของ พูดเรื่องของวันก่อนนะคะ วันก็คือ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะคะ มีเจ็ดวันนั่นเองนะคะ ก็คือเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์ นะคะ ต่อมาในเรื่องของเดือนค่ะ เดือนก็คือมี สิบสอง เดือน นะคะ ในกี่ปีคะ หนึ่งปี นั่นเองนะคะ เจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์มีอะไรบ้าง ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีวันทั้งเจ็ดนั่นแหละค่ะ ที่เรารู้กัน เช่น วันจันทร์ วันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ไปยันใหญ่ก็คือไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ นะตรงนี้นักเรียนไปทบทวนเอานะ เพราะคุณครูสอนไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เดือนทั้ง สิบสอง เดือนในหนึ่งปีนะคะ ก็คือในหนึ่งปีมี สิบสอง เดือนเนี่ย มีเดือนอะไรบ้างก็อย่างเช่นมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมเมษายนก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ มี สิบสอง เดือนนั่นเองนะคะ คราวนี้ในหนึ่ง ใน ใน สิบสอง เดือนเนี่ย ก็จะแยกออกเป็นสามอย่าง นะคะ แยกออกเป็นสามอย่าง อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเดือนที่ลงท้ายด้วย คมค่ะ อ่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะ อย่างที่สองก็คือเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ และอย่างที่สามคือเดือนที่ลงท้ายด้วยพันนั่นเองค่ะ ท่องไว้เลยว่า สิบสอง เดือนแยกเป็นสามอย่าง คมยนต์พัน หรืออ่ายนคมพันอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ <laughs> แล้วแต่นักเรียนจะอยากจำนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันค่ะว่า มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าลงท้ายด้วยคมจะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันค่ะ ลงท้ายด้วยคมมี สามสิบเอ็ด วัน ลงท้ายด้วยยนต์ลบไปหนึ่งมี สามสิบ วัน ลงท้ายด้วยพันมีสองแบบเลยค่ะ มีทั้ง ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า วัน โอ้โห ครูนะคะ แล้วมันใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่นลงท้ายด้วยคมเนี่ย เช่นเดือนอะไรบ้างนะคะ เดือนแรกของปีเลย มกราคม ลงท้ายด้วยคม มี สามสิบเอ็ด วัน ลงท้ายด้วยยนต์ เช่นเดือนอะไรบ้าง เช่นเมษายน มี สามสิบ วัน ส่วนเดือนเดียวเลยนะคะ ใน ในหนึ่งปีเนี่ย ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ กุมภาพันธ์เนี่ย นักเรียนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันมี ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า สรุปมันวันไหนกันแน่นะคะ สรุปแล้วก็คือว่าการที่จะมี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วันเนี่ย ก็คือมี สี่ ปีมี หนึ่ง ครั้งนะคะ สี่ ปีมี หนึ่ง ครั้งหมายความว่าไง เช่น สมมติว่าปีนี้ อ่ะ เปลี่ยนสีจะได้เข้าใจ ปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มีทั้งหมด ยี่สิบแปด วัน เขาบอกว่า สี่ ปีมีครั้ง ก็ให้นักเรียนบวกไปอีก สี่ ปีนะคะ อีก สี่ ปีข้างหน้าจะมี ยี่สิบเก้า วัน อ่ะ ไหนนักเรียนลองบวกไปสิคะ สองพันยี่สิบเอ็ด บวก สี่ ก็จะกลายเป็นนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีเดือนกุมภาพันธ์คือ ยี่สิบเก้า วัน เห็นไหมคะ นับไปอีก สี่ ปี แสดงว่าปีนี้เรามี ยี่สิบแปด แล้วนับไปอีก สี่ ปีมันจะมีเป็น ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ เป็นกฎของปฏิทินนั่นเองนะคะ อ่ะ พอจะเข้าใจเนาะ หนึ่งสัปดาห์มี เจ็ด วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดือนใน หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาอะไรก็ว่าไปนะคะ ส่วนเดือนเนี่ยแยกออกเป็น สาม ก็คือมีคม ยนต์ พัน นั่นเองนะคะ คม สามสิบเอ็ด ยนต์ สามสิบ พัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่ ปีมีครั้งนั่นเองนะคะ อ่ะ พอเข้าใจใช่ไหม ถ้าพอเข้าใจแล้วนะคะ เราไปดู เราไปดูในใบงาน อ่ะ ในใบงานเขาบอกว่าให้ทำอะไรบ้าง ในปฏิทินบอกชื่อวันทั้งหมด วันทั้งหมดมีกี่วัน อ่ะ เดี๋ยวตอบให้เลย วันทั้งหมดมี เจ็ด วัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เจ็ด วัน ได้แก่ หนึ่ง คือ วันจันทร์ สอง วันอังคารนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆจนครบ เจ็ด วัน อันนี้ให้นักเรียนไปทำเองนะ ครูไม่ทำให้นะคะ เพราะเราเรียนมาแล้ว อ่ะ ไปดูในข้อที่สอง เขาบอกว่าในปฏิทินให้บอกชื่อเดือนไว้ทั้งหมดกี่วัน เออ กี่เดือนนั่นเองนะคะ ขอโทษที อ่ะ ในปฏิทินมีทั้งหมดกี่เดือนคะ อ่ะ ตอบให้ สิบสอง เดือน เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็เขียนไปเดือนที่หนึ่งคือเดือนมกราคม อ่ะ เฉลยให้หนึ่งข้อ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง สิบสอง เดือนนะคะ ต่อมาค่ะ ในข้อที่สาม เขาบอกว่าให้สำรวจเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์แล้วก็ลงท้ายด้วยคม อ่ะ ดูข้อที่หนึ่งเลย เขาบอกว่าลงท้ายด้วยยนต์เนี่ย มีจำนวนทั้งหมดกี่วัน อ่า จำได้ไหมนะคะ แล้วก็มีทั้งหมดกี่เดือน อันดับแรกคือเขียนวันลงไปก่อน เขียนวัน อันดับที่สองเนี่ยมานับว่า นับว่าในหนึ่งปีมีเดือน ที่ลงท้ายด้วยยนต์กี่วัน เอ้ย กี่เดือนนะคะ ก็ใส่ลงไปในนี้ อ่ะ เหมือนกันกับข้อสองนะคะ มีกี่วันใส่ลงไป เอ๊ะ มีกี่วันนะ ไม่อยากจะเดาเลยข้างล่าง <laughs> นะคะ ต่อมาแล้วก็ในหนึ่งปี มีเดือนที่ลงท้ายด้วยคมกี่เดือนนะคะ ก็ใส่เข้าไปในนี้นั่นเองนะคะ ง่ายๆไปทำเองนะครูสอนไปแล้วด้วยนะคะ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อที่ตรงนี้ ขอโทษทีเดี๋ยวลบก่อนนะคะ ตรงนี้ใบงานชุดสุดท้ายที่เราจะเรียนกันนะคะ เขาบอกว่าให้ขีดเส้นใต้คำที่บ่งบอกช่วงเวลาและขีดถูกในช่วงเวลาที่สัมพันธ์กับเหตุการณ์ เรื่องนี้คุณครูยังไม่สอนเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของช่วงเวลากันนะคะ คุณครูกำหนดให้ อันนี้ดูนะ อันนี้คือเส้นเวลาของชีวิตมนุษย์นะคะ มีทั้งหมดสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่ง เขาเรียกว่าอดีต ช่วงเวลาที่สอง เปลี่ยนสี เขาเรียกว่าปัจจุบัน และช่วงเวลาที่สาม เรียกว่าอนาคตนะคะ มีสามช่วงเวลา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าประโยคที่เขาให้มาหรือคำพูดที่เขาพูดมาเนี่ยบ่งบอกถึงช่วงเวลาไหนนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่ามันจะมี keyword keyword ก็คืออ่าเป็นคำที่เป็นจุดที่บ่งบอกว่ามันเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนั่นเองนะคะอ่ะมาดู keywords กันนะคะ มาดูคำที่บ่งบอกถึงเวลากัน อดีตนะคะ อดีตมีอะไรบ้างที่บ่งบอกถึงว่ามันเป็นอดีตเวลาเราพูดออกมา เช่นคำว่าเมื่อวานนี้อ่าเห็นไหมคำว่าอะไรอีก เมื่อก่อนอ่ะโทษที เมื่อก่อน หรือสมัยก่อน แบบนี้นะคะ ก็มีหลายๆคำที่บ่งบอกถึงว่ามันเป็นอดีตนะคะ ต่อมาปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันเช่นคำว่าอะไรที่เป็นปัจจุบันคะ เช่น ตอนนี้ ณ ตอนนี้ เวลานี้ อะไรที่มีคำว่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจุบันนะคะ แบบนี้เป็นต้น ต่อมาอนาคต อนาคตก็เช่นคำว่าจะนะคะ หรือเช่นคำว่าพรุ่งนี้ เมื่อรืนนี้ หรืออีกสองวันข้างหน้า ไอ้ที่มีคำว่าข้างหน้าข้างหน้าทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอนาคตทั้งนั้นเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ อดีตมีอีกคำหนึ่งที่เจอบ่อยมากคือคำว่าเคยนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะแบบ อาจจะคิดว่าคำว่าเคยเนี่ยหรอ คำง่ายๆนะคะ คำว่าเคยนี่แหละนะคะ ก็คืออดีต ก็เช่น ฉันเคยทำแบบนี้มาแล้วนะคะ ก็คือสิ่งที่เราทำไปในอดีตแล้วนั่นเองนะคะ อ่ะ เป็นต้นนะคะ คราวนี้พอจะรู้นะ ช่วงเวลามีทั้งหมดสามช่วงนะคะ หนึ่งก็คืออดีต สอง ปัจจุบัน สาม คืออนาคต ซึ่งมีคำที่บ่งบอกนะคะ เหล่านี้นั่นเองนะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่ทันให้นักเรียน stop นะคะ แล้วก็จดลงกระดาษก่อนหรือสมุดก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่าให้ขีดเส้นใต้คำที่เห็นไหมคะ ก็คือ keyword ในภาษาอังกฤษเขาเรียก keywords นะคะ คำที่บ่งบอกถึงช่วงเวลานะคะ แล้วก็ให้ขีดถูกนะคะ ในช่วงเวลาที่สัมพันธ์กัน อ่ะ เรามาดูกันว่าทำยังไง ดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าขณะนี้ผมกำลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์ คำที่บ่งบอกช่วงเวลาก็คือคำว่าอะไรคะที่เขาขีดเส้นใต้ ขณะนี้ ขณะนี้นักเรียนคิดว่าเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตคะ ขณะนี้คือปัจจุบันค่ะ ขณะนี้คือปัจจุบันนะคะ อ่ะ ปัจจุบัน ดังนั้นแล้วก็ไปติ๊กในช่วงเวลาที่เป็นปัจจุบันเห็นไหมคะ ตรงนี้คือช่วงเวลา ทำตรงนี้เสร็จอันดับหนึ่งไปทำตรงนี้อันดับที่สองต่อนะคะ ก็คือให้นักเรียนติ๊กถูกนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเมื่อวานนี้หนูเก็บกระเป๋าสตางค์ได้จึงนำไปให้คุณครูนะคะ คำไหนเป็นคำที่เป็น keyword บอกช่วงเวลาคะ คำว่าเมื่อวานนี้นั่นเอง อ่ะ ขีดเส้นใต้ลงไป เมื่อวานนี้เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต ผ่านมาหรือยัง เมื่อวานผ่านมาแล้วเป็นอดีตนั่นเองค่ะนะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์ของช่วงเวลาเราก็ติ๊กถูกไปในอดีตนั่นเอง อ่า พอจะเข้าใจเนาะ ที่เหลือให้นักเรียนไปอ่านเองนะคะ แล้วก็ทำส่งคุณครู วันนี้มีสามใบงานด้วยกันนะคะ ที่เราต้องส่งนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งลงมาในไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ครูมดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ